ยินดีต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรอาร์ตบ้านบ้าน ที่นี่ศรีสะเกษเขตชายแดนไทยกัมพูชา วันนี้อาร์ตบ้านบ้านจะพาไปชม
หันมารถ
เสือ ใครที่ยังไม่เคยพบใครที่ยังไม่เคยเห็น ตามไปดูกับอาร์ตบ้านบ้านและทีมงานเด็กๆ ไปด้วยกันเลยครับ การเดินทางก็จะทุลักทุเลกันหน่อยนะครับ เพราะที่นี่เป็นพื้นที่ป่า สองข้างทางก็จะปกคลุมด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ วันนี้ มีนักท่องเที่ยว
ถือได้ไหมล่ะ <laughs> ระวังระวังรถเข้าไป
มาชมกันมากหน่อย และเราก็มี
มีกล้วยได้หนึ่งหวีด้วยกล้วยไปเลี้ยงกล้วยได้
ผักผลไม้ มาฝากน้องๆที่อยู่ในสวนสัตว์ด้วยนะครับ
เรามาถึงกันแล้วนะครับ
จากนั้นเราก็จะเดินทาง
มาพบกันที่
ด้วยรถที่เจ้าหน้าที่เตรียมให้บริการนักท่องเที่ยว
ศูนย์พันธุ์สัตว์ป่าจุฬาภรณ์
แบบบ้านๆกันเองนี่เลย อีแท็ก เราเดินทางกันแบบช้าๆเพื่อความปลอดภัย
เราไปด้วยรถเครื่องครับวันนี้
ของนักท่องเที่ยว และเพื่อความปลอดภัยของสัตว์
มีรถ บริการ
ที่อยู่ในป่าด้วย เราไปพร้อมๆกับทีมงานคุณภาพ
นี้เป็นสมาชิก
ไปกันเลย เกียร์หนึ่ง เส้นทางก็จะทุลักทุเลกันหน่อยนะครับ เนื่องจากฝนเพิ่งตกใหม่ๆระหว่างสองข้างทางก็จะมีต้นไม้นานาพันธุ์และน้องๆสัตว์ป่า
ทางก็จะ
นกกระรอกกระแต ต่างมาส่งเสียงต้อนรับ
ดูเด้อข้างๆมีสัตว์ป่าได้อมยิ้ม
เรามาถึงจุดแรก
แรกเรามาดู
ตรงนี้แหละครับ
ลูกเสือน้อยก่อนเนาะ
เป็นพื้นที่ที่อยู่ของ น้องเสือ เดี๋ยวจะพาไปชมกัน ว่าหน้าตาน้องๆจะเป็นแบบไหน
ขาวนะครับ
ไปชมกันครับ
<laughs> เอามีลิงมาด้วย นี่ลูกเสือ โอ้ น่ารักเลย
นึกว่าแมว อันนี้ตัวเมียเหรอ
โอ้ ยังไปลูก อันนี้ตัวผู้ตัวนี้นะครับ มีชื่อแล้วอันนี้ชื่อเนาะนะครับเนาะ ตัวผู้เนาะ5 เดือน อันนี้ชื่อเนียง
ยังมีรุ่นพ่อรุ่นแม่หนูตัวใหญ่ๆอยู่ด้านใน รอติดตามชมตอนต่อไปกันนะครับ